สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang วันนี้เราจะพูดถึง ปาฏิหาริย์มนต์พระแม่ธรณีของหลวงพ่อกวย ชุตินธโร ที่มาของเรื่องเล่ามาจากบันทึกของชาวบ้านวัดหัวเด่น และชาวบ้านวัดบ้านแค สองหมู่บ้านนี้ใช้น้ำดื่มน้ำอาบในบ่อเดียวกัน เพราะเป็นที่ดอน บ่อนั้นได้ขุดเป็นสี่เหลี่ยม ใช้ไม้แก่นมาวางขัดกันไว้ ป้องกันดินพังลงไปในบ่อน้ำ น้ำที่ได้เป็นน้ำซึมบ่อทราย ต้องมาตักในตอนเช้าถึงจะได้น้ำมากหน่อย ค่อนข้างลำบาก เหตุการณ์นี้เป็นมาตั้งแต่โบราณ สืบรุ่นต่อรุ่น แต่ไม่ทราบว่าตั้งแต่สมัยใด มีคนพยายามจะขุดบ่อขึ้นใหม่ แต่ก็ไม่พบน้ำเลย ขุดขนาดที่ว่าลึกจนมองไม่เห็นคนที่ขุดลงไป จนมาถึงสมัยหลวงพ่อกวย ลูกศิษย์ของท่านที่เป็นคนใหญ่คนโต จึงได้ติดต่อกรมทรัพยากรธรณีมาช่วยสำรวจ ได้ทำการขุดเจาะอยู่นานหลายวัน ขุดลงไปลึกมากหลายกิโลเมตร จนกล่าวกันว่า ลึกขนาดอาจจะถึงเมืองลับแล เมืองพญานาคเลยก็ว่าได้ จนคณะกรมทรัพยากรธรณีจนถอดใจหมดหนทาง จนได้บอกล่ำลากรรมการวัด โดยไม่กล้าขึ้นไปบอกหลวงพ่อกวยโดยตรง กรรมการวัดกลัวไม่มีน้ำใช้ เลยรีบขึ้นไปบอกหลวงพ่อกวยว่ากรมทรัพยากรธรณีเขาจะกลับแล้ว เพราะว่าขุดลึกลงไปเท่าไหร่ก็ไม่เจอน้ำ หลวงพ่อกวยเลยพูดขึ้นว่า รู้แล้ว บอกพวกมันรอก่อนนะ สักพักทุกคนก็เห็นหลวงพ่อกวย เดินไปถือบาตรไปยังบ่อน้ำที่ขุดเจาะกันอยู่ จากนั้นหลวงพ่อกวยได้เทน้ำในบาตรลงไปในบ่อ แล้วท่านก็เดินหันหลังกลับไป ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นต่างตกใจและอัศจรรย์ใจ น้ำในบ่อที่ขุดเจาะกันอยู่ได้พุ่งขึ้นมาอย่างแรง แรงน้ำพุ่งขึ้นสูงมาก จนถึงระดับยอดต้นไม้ ทุกคนต่างดีใจ ร้องชโยดังลั่น ต่างพากันเล่นน้ำสนุกสนาน ขนาดตัวหลวงพ่อกวยเดินห่างออกมาจากบ่อน้ำท่านจึงเปียก ท่านกำลังจะขึ้นกุฏิลูกศิษย์เลยถามว่า หลวงพ่อใช้คาถาบทไหนทำน้ำมนต์ขอรับ หลวงพ่อกวยท่านได้พูดว่าใช้คาถาพระแม่ธรณี ท่องว่า โพ อะ วะ นิ ตะ ละ ภาวนาให้แม่ธรณีมาช่วยเมื่อยามคับขัน ถ้าไม่มาอกแตกตาย คาถาบทนี้ได้บันทึกในตำราแก้วสารพัดนึก คาถาบทนี้เป็นคาถาเรียกพระแม่ธรณีของหลวงพ่อกวย เป็นคาถาที่สำคัญมากของหลวงพ่อกวย คนที่บูชาพระแม่ธรณีของหลวงพ่อกวย ล้วนแต่ได้รับผลความเจริญรุ่งเรือง ร่มเย็นเป็นสุขดีกันทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะว่าพระแม่ธรณีเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ ในสมัยโบราณยังมีอีกเคล็ดลับ ก่อนจะออกจากบ้าน จะไปถิ่นแดนไกล หรือจะไปออกรบ จะหยิบดินใส่หัว ขอพระแม่ธรณีคุ้มครอง โดยกั้นลมหายใจ หยิบดินใส่มือนิดเดียว แล้วตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า แม่ธรณีเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง แล้วพูดเองว่า อยู่ ลูกขอฝากตัว สังขาตัง โลกวิทู สารพัดศัตรู วินาศสันติ หยิบดินใส่หัว ตราบใดที่เท้ายังเหยียบพื้นธรณีอยู่ เปรียบเสมือนมีพระแม่ธรณีตามคุ้มครอง จะแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง ท่องเที่ยวทั่วไทยไปได้รอบโลก อุปเทศท่วมหลังช้าง ตราบใดที่เท้ายังเหยียบพื้นพระแม่ธรณีอยู่ ไม่ตายนอกบ้าน เปรียบเสมือนมีแม่ตามคุ้มครอง แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลาย ภูตผีปีศาจพ่ายแพ้ ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้ ไม่มีข้อห้าม สายเวทโบราณที่อยู่คู่คนไทยมานาน แต่น้อยคนนักมิค่อยเข้าใจความหมาย
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่า เล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ